ด้วยความที่เราโตขึ้นอ่ะเด็กๆเราก็อาจจะแบบอยากอยู่กับแฟนพอโตขึ้นมันก็แบบรู้สึกว่าแบบ ความรักมันไม่ได้อยู่แค่แบบต้องอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาเราก็เข้าใจว่าเออบางทีความรักมันอาจจะต้องมีสเปซบ้าง
เป็นไงบ้างครับผมความสัมพันธ์เราแยกกันอยู่แล้วมันดีขึ้นไหมครับพี่กอล์ฟขา
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะจริงๆแล้วแบบว่าแต่ละคนความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกันเนาะบางคนบางคู่ก็อาจจะอยากอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็แบบเหมือนตัวแอนนี่เองเขาก็แบบมีโลกส่วนตัวอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบด้วยจำด้วยพื้นที่จำกัดของที่คอนโดครับด้วยเพราะว่าตอนแรกที่ก๊อฟซื้อคอนโดก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้คิด ไปไกลก็คิดว่าเอ้ยชายหนุ่มโสดซื้อคนเดียวก็อยู่ห้องไม่ต้องแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ตัดปัญหานั้นด้วยการทำบ้าน แล้วก็ในอนาคตบ้านจะมีพื้นที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าการแยกกันอยู่มันก็ด้วยความที่เราโตขึ้นอ่ะเด็กๆเราก็อาจจะแบบอยากอยู่กับแฟนอยากเราหนุ่งหนิงตลอดเวลาแต่พอโตขึ้นมันก็แบบรู้สึกว่าแบบ ความรักมันไม่ได้อยู่แค่แบบต้องอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาต่อให้มันอยู่ห่างกันมันก็ยัง support กันได้อะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้ถึงแม้จะแยก
แต่เราเข้าใจกันไหมก๊อฟเราเข้าใจกันไหมพอเราแยกกัน
เพราะแต่จริงๆจริงๆแอนนี่เป็นคนเป็นคนที่บอกว่าอยากจะแบบเฮ้ยแยก move ออกไปซึ่งถ้าเป็นตอนเด็กๆแต่ก่อนเราก็บอกทำไมนั่นนี่แต่พอเราโตแล้วเราก็เข้าใจว่าเออบางทีความรักมันอาจจะต้องมี space บ้างเพื่อให้แบบบางทีเราคิดถึงกันมั่งหรือบางทีอยู่กันนานๆมันอาจจะเกิดความชินชาหรืออะไรเงี้ยก็มันก็ดีขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าการที่แยกกันอยู่แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอจะไปเจอคนใหม่หรือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ว่าถ้าเราถ้าเราเข้าใจกันคือคือปกติอะในความสัมพันธ์อะมันเรื่องทะเลาะอะไรเงี้ยมันมีบ้างอยู่แล้วอยู่ที่เราจะเคลียร์กันหรือแบบคุยกันให้มันลงตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็ก็เนี่ยแหละของก๊อฟก็ก็คุยกันทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยพยายามปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้คนเข้าใจผิดครับพี่กอฟว่าคิดว่าเราไปแบบ
ใช่
เราทำ YouTube คอนเทนต์ของเราแบบไปแบบ แยกกันอะเพราะว่าเป็นคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์ให้มันดราม่าเลยนะ
เออ อืม
คือตอนแรกอ่ะแค่คิดว่า เราถ่าย vlog ไปเรื่อยๆแล้ววันนั้นเขาจะย้ายออกแล้วก็เออถ่ายหน่อยวะเก็บไว้เป็นแบบอะไรเงี้ยเผื่อตัดลงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก็ก็ทำเป็นคลิปปกติเพราะจริงๆแล้ว คือถ้าถามพูดว่าเราหลังๆมาทำ YouTube เยอะใช่ไหมเราก็จะมีความเป็นยูทูบเบอร์แล้วชีวิตเรามันก็คือคอนเทนต์อะถ้าพูดจริงๆแล้วชีวิตเราก็คือคอนเทนต์ถ้าจะบอกว่าไม่ไม่ทำคอนเทนต์เลยมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบ
เออ เป็นดราม่า
เป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้กับการที่ย้ายออกเราไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นที่แบบ ทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมย้ายออกเลิกกันหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังดีกันอยู่
ดีกันอยู่ดีกันอยู่คือเขาเขาเข้าใจการทำงานหรือการลง
ตอนนี้
YouTube หรือเรื่องของคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจหมดเลยแต่บางทีก็ไม่ได้มาอ่านละเอียดข่าวว่าอ่านทุกหน้าหรือทุกบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่เกริ่นไปว่าเออมันกลายเป็นข่าวเป็นประเด็นนะแต่ก็ไม่มีอะไรเขาก็เข้าใจครับอืม
ไม่ได้เลิกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้เลิก
อย่างตอนนี้สองสองคนเก็บเงินทำบ้านด้วยกันใช่ไหมครับพี่
ครับผมก็คือตอนนี้เราก็ทำบ้านอยู่ใช่
อ่า
ของพี่กอล์ฟคนเดียวหรือว่าทำด้วยกัน
คือส่วนมากจะเป็นก๊อฟเป็นคนทำทำคนทำครับก็คือก๊อฟก๊อฟแหละก๊อฟแหละอืมบ้านเรา
ก็คือตั้งใจเอานี้เป็นเรือนหอเลย
ก็คือเรือนหอ
เออในในอนาคตต้องมีเขามาอยู่ในบ้าน
เออ
ก็ก็บอกแอนนี่แล้วว่าเออถ้าแบบเหมือนบ้านเสร็จอ่ะก็คือก็เดี๋ยวก็มาอยู่บ้านนะเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คือตอนนี้ปัญหามันคือด้วย พื้นที่มันไม่คือเข้าใจว่าคนอยู่ด้วยกันอ่ะบางคนอยากจะทำแบบนี้อยากจะเล่นโยคะอยากจะอันนี้ใช้พื้นที่ตรงนี้อ้าวฉันอยากจะทำงานตัดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังๆคือก๊อฟทำ
เออ
YouTube คอนเทนต์มันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของที่ก๊อฟต้องประดิษฐ์ ช่วยทีม art ทำเงี้ยมันเยอะตอนนี้มันกองเยอะมากอะไรเงี้ยใช่มันก็จะพื้นที่ space มันอาจจะต้อง
แล้วเรามอง
แล้วครอบครัวมันสมบูรณ์แบบแล้วมันจะมีปัญหา
อืม
ปัญหากันอีก
เรื่องของการแยกห้องนอนกันอีกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยกลัวในเรื่องนี้ไหมคะ
ยังไม่คิดครับกูก็ยังไม่คิด
ไม่กลัวเพราะว่าก๊อฟเห็นก๊อฟเห็นจริงๆหลายบ้านก็มีนะบางคนก็บอกว่าเหมือนบางคนก็แบบต้องมีห้องนอนสองห้องไปเลยเพราะว่าบางทีแบบ
ไม่คิด ให้บ้านเสร็จก่อน
เออต้องการ space ของตัวเอง
เออ
หรือบางทีบางคนนอนกลนหรือเปล่าไม่รู้บ้านใครอะไรเงี้ยฉันนอนไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเผื่ออยู่แล้วเพราะว่าชีวิตคู่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบไปหมดอะเนาะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ